เอาล้ครับเสร็จแล้วครับโอเคไม่เจ็บเลยค่ะจริงๆอันนี้จริงๆคือแบบจริงๆเหมาะแบบกับคนที่แบบขี้กลัวมากๆเลยอ่ะจริงๆเพราะว่าแบบมันมันไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยอะค่ะมันไม่มีดังอะค่ะอาจจะแบบเหมือนอยากให้มีมิติมากขึ้นกว่านี้แต่ก็ไม่อยากให้แบบเป็นแท่งแบบเป็นแท่งเหมือนซิลิคนยัดเข้าไปเลยไม่อยากแบบดูแบบโด่งมากเกินไปก็เลยมาปรึกษาแล้วก็เรื่องของโง่เหงด้วยอะค่ะ ครับตอนนี้เราเตรียมไขมันนะครับไขมันนี่ก็จะเป็นเป็นก้อนๆน,นะเป็นก้อนๆเนี่ยเราพร้อมที่จะนํามาใส่เข้าไปในในโพรงในโพรงออใต้ผิวหนังแล้วเราเสริมมาแค่นี้พอเพราะว่าตรงนี้หูเห้งดีแล้วอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเยื่อเยื่อเทียมนะครับซึ่งจะเป็นส่วนสําคัญอันหนึงที่จะช่วยให้โครงสร้างของไขมันและออตัวเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยประกบไปด้วยกัน อันนี้จะทําให้โครงสร้างของจมูกที่เราปั้นขึ้นมาด้วยวัตถุที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะเนียนมากกว่าการใช้ซิลิโคนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาปลายแหลมๆนี่นะครับเจาะเจาะให้มีช่องเล็กๆประมาณเซนเดียวนะครับไม่ได้ทําอะไรใหญ่โตแล้วก็เราก็เปิดช่อง เล็กๆนะครับเพื่อเพื่อให้ให้มีเป็นเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นโพรงนะครับเป็นโพรงเพื่อให้เนื้อเยื่อมันเข้าไปได้นะครับเป็นเนื้อเยื่อไขมันกับกับเนื้อเยื่อเทียมตอนนี้เราจะใช้ทั้งสองตัวดันให้จมูกเนะี่ยมันขึ้นมาตรงโคนเนี่ยนะครับเราเราไม่ไม่เน้นเรื่องการใช้ซิลิโคนเราใช้วัสดุ ของที่ที่มีอยู่ในตัวเองเราก็ปั้นขึ้นมานี่เราก็ปั้นขึ้นมาได้แล้วนะครับเยื่อเทียมนะครับเรื่อเทียมเนี่ยมันมันจะละลายได้แต่ก่อนจะละลายเนี่ยมันจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาในร่างกายให้บางส่วนนะครับเป็นตัวกระตุ้นโดยเฉพาะเราเอามาผสมประสานกับการใช้ไขมันดงนั้นเยื่อเยื่อตัวนี้จะเป็นเนื้อเยื่อเทียม เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับก็สอดใส่เข้าไปอันนี้ใส่เนื้อเยื่อเข้าไปก่อนนะครับตอนนี้มันมันมันก็จะอยู่รองรับนะเพื่อเสริมไม่ต้องใช้กระดูกอ่อนไม่ต้องใช้แต่ว่าเราเรามีไขมันเราก็ไขามันมาใช้ต่อเป็นไขมันนะครับนี่ก็เป็นเยื่อเทียมนะครับเนี่ยเห็นปนๆกันอยู่เราก็เสริมมาที่ตรงปลายหน่อย จมูกทรงพวกนี้ก็จะเป็นทรงธรรมชาติจะไม่แหลมคนที่นิยมแหลมต้องโรต้องเอาซิลิโคนเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราใส่ไขมันก็ไปเต็มลนะเราก็เอาเยื่ดเทียมเนี่ยเติมเข้าไปอีกนะเติมให้ตรงปลาย,ยมันขึ้นมาอีกเราใช้วัสดุสองอย่างเนี่ยเป็นเป็นของดีทั้งนั้นนะอันหนึ่งไขมันก็เป็นเนื้อยเยื่อในตัวเราเอง อีกอย่างหนึง่งตัวเนื้อเยื่อเทียมก็เป็นเนื้อเยื่อสังเคราะห์ที่มันเหมือนเนื้อคน<ม>เรียนแบบเนื้อคน<ม>โอเคทีนี้เราก็ทำการปิดรูนะทำการปิดรู<ม>อา้าตอนนี้เราเย็บแค่สองเข็มเท่านั้นเองนะครับนี่ทำเวลาทั้งหมดนี่ประมาณเนี่ยใช้เวลาทำประมาณสิบนาทีเองเอาละครับเสร็จแล้วครับโอเค เรียบร้อยสวยเลยสวทนทีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันนิ่มอ่ะนิ่มหมดเลยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหมดเลยนะครับไม่เป็นแท่งเราก็เช็ดสีที่เราวางไว้ออกอเรียบร้อยลรือตาหน่อยสิครับ ยิ้มน้อยเจ็บไหมไม่เจ็บเลยครัมีปัญหาอะไรไหมมีอะไรอยากเล่าลให้ฟังไหมอาอมีอะไรอยากพูดพูดเลยไม่รู้สึกอะไรเลยครับเหมาะกับคนที่แบบคือตอนแรกกลัวมากแล้วก็ว่าจะเจ็บแตแบบไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะใช่คือเหอมาะมากกับคนที่ี่กลัวอย่างหลวงป่าอย่างเงี้ยเอาวก็จบมากกันจบกันจบขอตนะิดแล้ว ตอนนี้ต้มๆนั่งหนูเองดีเอาพูดตอนนว่าเจ็บไหมเจ็บไม่เจ็บเลยค่ะจริงๆอันนี้จริงๆคือแบบจริงๆเหมาะแบบกับคนที่แบบขี้กลัวมากๆเลยอ่ะจริงๆเพราะว่าแบบมันมันไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยอะค่ะตอนนี้ให้ลุกเลยนะโอ้โหประหลาดดูหน้าตาแบบนี้มันบวมช้ำไหม เออสวยวทันงทีหน้าไมาบ่บวมไม่ช้ำไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอะค่ะลงจากเตียงได้เลยค่ะแล้วก็แบบจริงๆไม่รู้สึกไม่รู้สึกเจ็บจริงๆเลยอะแล้วก็เดินได้ด้วยแล้วหนูเป็นลูกใครตอนเนี้ยเออค่ะตอนนี้เป็นลูกใครล,ล,ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ อันนี้ทําจมูกด้วยไขยมันไปได้กี่วันนะสวันสวันเราก็ใส่ใส่พาสเตอร์ปิดไว้เฉยๆนะตอนนี้เราแกะออกก็ไม่มีอะไรอ่ะเนี่ยแกะปุ๊บนี่คือสภาพจมูกที่ใส่ไขมันนะครับมันจะบวมตตงนี้นิดหน่อยเราต้องการหมหูหฮ้งเป็นหลักเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะครับสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้มารีวิว ทำจมูกไขมันนะคะด้วยไขมันตัวเองทําได้ประมาณหนออึ่งเดือนกับอีกสิบกว่าวันได้นะคะก็เห็นว่าธรรมชาติชอบมากมากเลยค่ะเข้ากับหน้ามากๆ